ถ้าตัดแล้วเขาจะเจกไม้น้อยๆช่ำนี้พี่น้อง เพื่อเราเห็นนี่ตัวดวงเราที่ใช้อยู่นี่ เราก็ได้แต่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ถึกแต่ลังเดียวทาอีกอย่างน้อยอีกมันยังถึกอีก กินแล้วจนอยากหาย
ใช่บ่
เผ็ดแห้งอะไร
ใช่บ่
แซ่บแท้กินอยู่ป่า แซ่บก็ขึ้นอยู่เพื่อน
สาวแก้วว่าแซ่บแห้งกินอยู่ป่าแต่ชวนบ่าวแถลงเผ็ดแห้ง บ่ไหว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมดทุกคู่ทุกคนมื้อนี้มาพอกับซองสาวแก้วคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วก็สิเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง ว่าสิเข้าป่าไปหาหน่อไม้แล้วบ่ไปใส่กับแน่ไปหาหน่อไม้แน่พี่น้อง มื้อนี้ก็ไปหาหลายอย่างอยู่ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องไปเบิ่งนำกัน ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับบ่าวทะแดงพี่น้อง
สบายดี ไปไปนำกันพี่น้องเอ้ยนี่ก็ไปใช้ละกับแล้วก็ไปใช้ตังแน่ แล้วก็สิหาหน่อไม้พร้อมฮะ
มื้อนี้
ไปไปนำกันมาสิได้บ่
มื้อนี้ว่าสิกินข้าวปลาพร้อมเนาะ
กินข้าวอยู่ป่าพุ่นแล้ว
เออเพิ่นว่าสิใส่ตังใส่กับพร้อมพี่น้อง ไปกินข้าวปลาหาหน่อไม้หาหน่อไม้เมื่อกินอยู่เฮือนถ้าได้นกได้หนูก็กินอยู่ป่าแน่เมื่อกินอยู่เฮือนแน่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ ไปไปนำกันพี่น้องเอ้ยหน่อไม้สเกลคิดว่าตอนมาจังสิเอาแต่ว่าไปฮอดก็เห็นโลดหน่อไม้ตามทางว่าอดบ่ได้ ก็สิหักเลย มาตอนเมื่อแล้วก็เมื่อย่างเมื่อ มีแต่ดวงงามๆเลย อดบ่ได้ที่จะกายมัน มีแต่งามอะไรพี่น้องเอ้ย เฮาหาได้หาตอนไปแล้วก็แล้วตอนมาตอนมาคือเราบ่ได้หาเลย บัดนี้เฮาก็มาฮอดบอนใส่ตังเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิใส่ตังใส่เข็มห้วยน้ำนั่นแหละ น้ำน้อยๆน้ำลายมันบ่กินนกเขาว่า มันกินแต่น้ำน้อย บาทะแดงเพิ่นสิเป็นคนใส่ ใส่เลาะห้วยคืนพูนฮอดพูนเลยพี่น้อง เสาเกลแล้วสิหาหน่อไม้จะน้อย สิสิทาบาทะแดงใส่ตังก่อน สาวแก้วยังบ่ฮู้ใช้บ่เคยใส่จักเทื่อ ไปหาประสบการณ์แล้วมื้อนี้หากะไปเทื่อหนึ่งนี่ไปใส่ตังพี่น้อง เบิ่งนำกันว่ามันสิถึกนกบ่พี่น้อง เราจะใส่ตังแนวนี้พี่น้อง ใส่เทิงน้ำนี่ เพื่อนกมันมาอาบน้ำมันจะทื่อ มันมาอาบแล้วว่ามันมากินนะ ถ้ามันหิวมันก็กินพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่หิวน้ำมันก็อาบซื่อๆเพื่อความเย็น เพราะว่าเราจะใส่ เคนใส่ไม้นั่นนี่ บาแสดงเพิ่นใส่เป็นแถวเลยพี่น้อง ใส่ตามห้วยน้ำนั่นแหละพี่น้อง
ใช้ลงนี่แหละ
ใส่เป็นแถวเลยเนาะ
เออ แต่ต้องเบิ่งบอนที่ว่ามีไม้ปกคลุมไม้ไหลปกคลุมจังลงนก
ไปตำตันเนาะ
บ่แม่นว่าสิแปลนใดก็ใส่ตัวเป็นแปลนนั้นใช่ใช่ก็บ่มีความหมาย
มันถึก
บ่ถือ ใส่มือซื่อๆดอก
ถ้าแนวนี้ละร้อยเลยบ่
น้อยเลย สามสิบนาทีมาเบิ่งเทื่อนึง บ่แม่นสิใส่ป้าไปเลยได้ สามสิบนาทีมาเบิ่งเทื่อนึง
ถ้าว่าใส่แล้วไปนั่งท้า
ไปนั่งท่า
เฮาสามสิบนาทีแล้วจังมายามพี่น้อง
ถ้าว่านั่งนั่งเฝ้าก็ได้แต่ว่าเจ้าลุอ่ะ
ใส่แล้วเขาไปนั่ง
จะนั่งเฝ้าเอาจะได้ถึกแล้วลงเอา
แต่ว่านั่งเฝ้าคือๆก็ยันมันบ่เข้าเนาะ
ได้
ก็ได้บ่
ได้
เออ นั่งคือๆก็ได้พี่น้องเอ้ยว่าแสดงบ่
เพราะ เพราะว่า ถ้าว่าทุกบอนที่มันมาท่านมันจะบ่มีบอนไปกินเลย ไปอาบมันจะมีบอนเดียวนี่
ไปพี่น้องท้ารุ่นนำกันพี่น้องว่ามันสิสามสิบนาทีมันสิถึกบ่ อันนี้เฮาสิเฮ็ดบอนใส่ตัวดวงพี่น้อง ใส่ตัวดวงสิใส่กลับ ใส่ตังกันแล้วเลย เฮ็ดสั้นๆส่ำนี้ก็ดี ถ้าตัดแล้วเขาจะเจกไม้น้อยๆส่ำนี้พี่น้อง เพื่อเราเฮ็ดนี่ ตัวดวงเราสิใส่อยู่นี่ แต่ยังบ่ทันใส่ตัวดวง อันนี้เขาก็เฮ็ดตัวตามที่ดวงเลยแล้วพี่น้องตามแล้วเรียบร้อยแล้วนี่
อืม
มันจะเป็นแนวนี้นี่เฮาหัดค่อยๆพี่น้องอย่ามันตาย บัดนี้เฮาก็สิไปใส่กลับต่อบัดนี้ นี่เฮาก็ตามมากลับพี่น้อง เอาแสดงเพิ่นตามมากลับ
ทำได้จีหลวง
ตามโตจีดวงอันนี้
เยอะอยู่
ตามมากับนกคือกันบ่แม่นกับหนูเด้อพี่น้อง กับหนูเขาจะใช้กลางคืน
ใช่กลางเว้น
แต่กลางคืนมันยังทึกแม่น
กลางคืนยังทึก ใช้กลางคืนมันก็มืดไปเห็นเลยฮะ
อันนี้เขาจะใช้กับนกอันนี้ ใช้เอาไว้กลางเวน ใส่กับก็ต้องแนวนี้พี่น้องเอ้ย ต้องแต่ว่ามันหก ปลามันคือขี้ดินแถวปลาไม้ไหล มันจังทึกเขาว่า ถ้าบ่มีปลาไม้ไหลเดี๋ยวนี้มันจะบ่ทึก อันนี้เราก็ใส่อีกด่างที่สองพี่น้องเอ้ย เราใส่ได้สองด่างแล้วนี่ด่างที่สองเลยพี่น้อง
มาแต่นี่
มันกำลังสิมาแล้วเนาะ
มาละกับ มาละกับ กำลังมากินน่ะ โอ้ว่ามากินก่อนกลางเนี่ยก่อนวะ
มัน อยู่ถึงนี่นกหลาย ถ้ามันมากินกระทืบพี่น้องเอ้ย
แต่มันมามันบ่มากินดิ
ยานแต่ว่ามันบ่มากินมันตีกระมัง
โอ้หิว คือเฮาแหละเขาเอาลาบมาให้แล้วไผสิบ่กิน
แต่ยินอยู่ถึงหันเสียงนกหลายหลาย บ่แสดงว่า ใส่ตังสามสิบนาทีมันต้องถือ แต่นกมันกำลังบินไปละ
มา เอาเนี่ยใบนี้ให้มันกิน
เฮ็ดเป็นเป็นอนามัย
ที่มันมาบินมาจีดซักเอาเลย
<laughs> ถึกแล้วแหละเนาะนี่เฮาก็ใส่กลับแล้วเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิเลาะหาหน่อไม้ก่อน เลาะหาหน่อไม้เพื่อเฮาไปทาให้นกลงเฮาก็สิปอกหน่อไม้ทาพี่น้อง แต่กำลังสิหาหน่อไม้อันนี้ หน่อไม้เฮาก็หาแถวนี้แล้วพี่น้อง หาพอได้แกงมานี่ มีแต่งามๆเลย ตัวนี้เน่านะพี่น้อง ได้แต่ดวงเดียวนี่ ตัวใหญ่อะไรพี่น้องนี่เห็นบ่ใหญ่ สำนี้แหละพอดีแซมเฮาแกง หลังจากที่เฮาสิพักผ่อนทาให้นกถือเฮาก็สิปอกหน่อไม้ทาพี่น้อง อันนี้เฮาก็หักหน่อไม้ไปไว้ ทำนี้เฮาก็เอาพี่น้อง ทำนี้แหละแกงพอดีแซ่บ มีแต่ดวงงามๆเลย บัดนี้เราก็สิไปบอนที่เราเอาไว้กระยางพี่น้อง เอาไม้เราก็ได้ซำนี้แล้ว สิไปใส่กระยาง กระยางสเกลปะเอาไว้อยู่บอนมันเป็นจักอยู่ใส่ ไก่อะไร มื้อนี้สาวแก้วก็มาทางเขาพี่น้อง ยันว่าหิวถ้าหิวว่าสิกินข้าวอยู่ป่าแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิสิได้กินหรือบ่หรือว่าสิได้กินอยู่เรือนก็บ่ฮู้ ยังท่าเบิ่งว่านกมันสิได้บ่พี่น้อง มื้อนี้เราก็ คิดว่าสิปอกแต่มันหาก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้องเราสิไปหาเพิ่มอีก หาเพิ่มให้มันได้หลายกว่าเก่า ให้มันพอกินหั้นนะ ส่ำนี้มันได้หน่อยหนึ่งมันยังบ่พอกิน หาตื้มอีกเราก็ หาแถวนี้แหละพี่น้อง แถวนี้ก็มีแต่ปลาไม่ไหลนี่ อยู่นี่ก็เห็นอยู่ หน่อไม้พี่น้องแต่ว่าหมดงัวกินเหี่ยนหมดเลยยอดมัน มันกินหมดเลยใบก็บ่เหลือจักดีเลย ยังเหลือแต่หากะออก ตัวมันยังบ่วิดดิน ตัวใดวิดดินก็งัวกินหมดแล้วพี่น้อง ได้แต่ซ้ำนี่ มีแต่ดวงงามๆเลย นี่พี่น้องหน่อไม้เฮาก็หลายแล้ว ไม่ได้เฮาสิมาปอกหน่อไม้กัน ปอกหน่อไม้ ปอกทานก จะตอนใดมันจึงสิลงมากิน บัดนี้เราก็สิไปยามกลับก่อนพี่น้องคือว่าฮอดสามสิบนาทีแล้วดนแล้วที่เรานั่งท่าหาหน่อไม้กันจนได้ บัดนี้เราสิไปยามกลับก่อนไปไปยามกลับก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิได้บ่ บัดนี้เราก็มายามตังยามกลับ ตังยังบ่ถูกพี่น้องเอ้ยอยู่นั่นก็บ่เห็นถูก กับตัวนี้ก็ยังบ่ถูกพี่น้องเอ้ย ยังบ่มีตัวนกมากิน ไปเบิ่งต่อไปอีกไปพี่น้อง ยามตัง ดังที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ไปยามกลับ ป้าพี่น้องถึกแล้ว ถึกนก พูดนกอะหยังใหญ่อะไร
ปลาเด้อพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง
ถึกตัวใหญ่อะไรป้าจักนกอะหยังนกกระทาบ่
นี่ บ่แม่นนกกระทาอันนี้เขาว่านกกระโสบ
นกกระโซบ่
นกกระโสบ โอ้
ใหญ่อะไร
มานมานมานพี่น้อง
บ่ได้เอาตัวตามมาเนาะ
หมดตัวตามเลย
มานอลีมานตัวใหญ่เลยนี่
ซ้ำไก่เลยพี่น้องเลย ซ้ำไก่เลย
ขับไปยามลังต่อไปอีกพี่น้อง ไป ลังนี่ก็บ่ถือ ไปเบิ่งลังต่อไปอีก ลังตัวนี้ก็ยังบ่ถือพี่น้อง ลังตัวนี้ก็ยังบ่ถือ เฮาก็ได้แต่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ถือแต่ลังเดียวถ้าอีกอย่างน้อยอีกมันยังถืออีก ตัวเดียวกับตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้สาวแก้วสิเอาเมื่อกินอยู่เฮือนกินอยู่นี่กินบ่ได้ดอกคิดฮอดลูก <laughs> หากอะไรนกแต่ตัวเดียวคิดฮอดลูกกินบ่ได้ เสียเมื่อกินลูกอยู่ลูก สิท้ายามต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้บ่ นี่พี่น้องหลังจากที่เราทาให้นกถือ ให้นกลงมากิน ตัวจิเนียงเราก็สิกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้วปั้นกิน มีแต่แจว <laughs> มีนกตัวหนึ่งแล้วเสียเอาไว้เมื่อกินอยู่เหือน จำแจวก่อนพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าไรนกตัวเดียวก็เลยบ่ทันเฮ็ดกินพี่น้องมีแต่กินข้าวจำแจ่วก็ได้ เดี๋ยวนกหันสิเอามากินอยู่เฮือน แต่สิไปยามเมืองไว้ว่ามันสิไรสิมาดอก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ กินข้าวจำแจว
แจ่วก็แซ่บ
นอกจากว่ามีนกตัวเดียว ถ้าเมื่อกินอยู่เฮือน ปู่ย่าเขาก็ทากินอยู่ และลูกสาวก็บ่มีหยังกิน
อืมอืม อืม ครับบ่บัดนี้
แซ่บ
ครับ น่าจะรอแจ้วไปได้
<laughs> กินอยู่ป่าจ้ำแจ่วก็แซ่บพี่น้อง
สมมติแสดงบ่แซ่บมันเขาจำแปลมันเขาจำแจวนะ ผักหยังก็บ่มีชาวนี่นะ
บ่มีแล้วเนาะ
มีหัวน้ำก็คือบ่มีผัก
กินแล้วจนอยากหาย
ใช่บ่
เผ็ดแห้งอะไร
ใช่บ่
แซ่บแท้กินอยู่ป่า แซ่บกว่ากินอยู่เฮือน เพราะอิหยัง เพราะหิวข้าวพี่น้อง กินอยู่เฮือนแล้วเผาเขา
สอกแปลว่าแซ่บแห้งกินอยู่ป่าแต่ชวนบ่าวแสลงเผ็ดแห้ง บ่ไหว
เราก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องสิไปยามบัดนี้ ไปยามแล้วเราสิกู้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ค่ำแล้ว ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันนั่นแหละได้บ่ได้ก็สิเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเด้ ฮอดชั่วโมงยามแล้ว ยามแล้วสิไปยามลองเบิ่งไปพี่น้องไปยามลองเบิ่ง ว่าสิได้หยังบ่ มันสิถูกบ่หรือบ่ถูก เออตังก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย
กูเลยเด้อ
สิกู้เลยวันนี้บ่ถูกครับพี่น้องเอ้ย เฮาซาใส่แล้วกู้บัดนี้ ไปเบิ่งกลับก็คือเก่า
กลับมากลัวเลย
บ่ถูกซ้ำพี่น้องเอ้ย ว้าพี่น้องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลังสุดท้ายแล้วนี่บ่ถึกจากโตเลย ถือว่าได้แต่ตัวเดียวนั่นแหละถึกแต่เมื่อกี้นี้นั่น ชุดนี้บ่ถึกแล้วบัดนี้สิกู้มือแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย <laughs> ไปใส่แล้ว <laughs> เกือบถึกหัวพี่น้อง <laughs> สเกลบ่กล้าจับ <laughs> มันเคยหนีบมือแล้วเทื่อนึงจนเกือบขาด บัดนี้หน่อไม้เฮาก็ได้พอแกงแล้วพี่น้องสิบ่ได้หาแล้วตอนมื้อนี่ บัดนี้นกเฮาก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไปยางมานี่
บัดนี้เฮาก็สิกลับเมือเลยพี่น้องคลิปนี้สแกลก็สิขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้สแกลด้วยพี่น้องเพื่อให้สแกลมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสบายดี